ไฟโตวี่ลีฟ ของแท้แน่นอนนะจ๊ะ ถ้าสั่งกับตัวแทนจำหน่ายนักธุรกิจ Success More ลองแค่เปิดซองดูนะจ๊ะ กลิ่นก็หอมมากๆเลยจ้ะ หอมมากๆเลย แค่เปิดซอง เดี๋ยวจะเทแล้วนะคะ ชึบ อันนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ที่ลองซื้อมาทานนะคะ ไฟโตวี่ลีฟ อยากจะรู้ว่าทานแล้วผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะคะ กล่องนี้ของเขาเนี่ยก็มี สิบห้า ซองนะคะ สิบห้า ซอง สารสกัดของเขาเนี่ยก็มี ยี่สิบหก ชนิดนะคะ อัดแน่นมากๆ ได้เยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะคนแล้วนะจ๊ะ คนให้เข้ากัน สีเขา สีสันเขาเนี่ยน่ารับประทานมากเลยค่ะ ไฟโตวี่ลีฟตัวนี้นะคะ สรรพคุณของเขาเนี่ยก็คือล้างลำไส้ค่ะ แล้วก็ ดีท็อกซ์ลำไส้ แล้วก็ดีท็อกซ์ตับด้วยนะคะ ล้างสารพิษในร่างกายนะคะ ใครที่ รู้สึกว่า มีปัญหานะคะ เกี่ยวกับเรื่องระบบภายในของร่างกายนะคะ บางคนอาจจะมีสารพิษตกค้างในร่างกายนะคะ สังเกตง่ายๆว่า หนึ่ง อาจจะปวดหัว สอง อ่อนเพลียง่าย สาม นอนไม่ค่อยหลับ สี่ หงุดหงิดง่ายอะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าเป็นสิว โดยที่ไม่ทราบสาเหตุนะคะ ผิวใบหน้าหมองคล้ำนะคะ แบบนี้ก็ทานได้นะคะ เพราะว่าถ้าสารพิษตกค้างในร่างกายเราเยอะๆ มันก็เกิดเอฟเฟกต์ต่างๆออกมาทางร่างกายนะคะ เพลียบ้างนอนไม่หลับบ้างนะคะ ก่อนที่อีกอย่างหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก่อนที่เราจะไปกินอาหารเสริมตัวอื่นนะคะ เราก็ต้อง อ่าล้างสารพิษในร่างกายล้างลำไส้เราก่อนนะคะ ให้ลำไส้เราสะอาดเนาะ ให้สารพิษในร่างกายเราสะอาดเวลาเราอ่าใช้ผลิตภัณฑ์ตัวอื่นนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลร่างกายตัวอื่น ประสิทธิภาพเขามันก็จะได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ มันก็จะดูดซึมได้ง่ายกว่าเดิมถ้าทานตัวนี้เข้าไปก่อนนะคะ การทานเขาบอกว่าอ่า การทานเนี่ยก็ควรทานต่อเนื่องให้หมดกล่องเลยค่ะ ก็จะดีที่สุดนะคะ สำหรับใครที่ไม่เคยล้างลำไส้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครชอบล้างลำไส้อยู่เป็นประจำอาจจะทานวันเว้นวันก็ได้นะคะ